สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้นะคะในวิชาคณิตศาสตร์นะคะ เราจะเรียนกันในเรื่องการหาผลลบโดยเขียนจำนวนในรูปกระจายนะคะ โดยตัวชี้วัดที่เราจะเรียนในวันนี้นะคะก็คือข้อ หนึ่งจุดหนึ่ง ป สองทับสี่ ค่ะ หาค่าของตัวไม่ทราบค่าในประโยคสัญลักษณ์แสดงการบวกและประโยคสัญลักษณ์แสดงการลบของจำนวนนับไม่เกิน หนึ่งพัน และ ศูนย์ นะคะ อ่ะคราวนี้เรามาดูคำชี้แจงกันเลยค่ะ คำชี้แจงนะคะก็คือหาผลลบจำนวนสองจำนวนต่อไปนี้ โดยการเขียนจำนวนในรูปกระจาย การเขียนจำนวนในรูปกระจายนะคะ เราจะเขียนกันยังไง อย่างที่คุณครูให้ดูคลิปไปเมื่อตะกี้นะคะ เราก็จะมาเขียนได้แบบนี้ค่ะ เดี๋ยวครูจะยกตัวอย่างให้ดูหนึ่งตัวอย่างนะคะ อันดับแรกเลยนะคะ เราก็จะเขียนคำว่า วิธีทำนะคะอ่ะ วิธีทำเราจะทำยังไง ในการเขียนการลบนะคะ ตัวแรกที่เราต้องทราบนะคะ ก็คือตัวนี้ ตัวนี้เราเรียกว่าตัว ตัวตั้งนะคะ ส่วนตัวนี้เราเรียกว่า ตัวลบค่ะ เมื่อเราทราบตัวตั้งกับตัวลบแล้วนะคะ เราก็มาเขียนแสดงการลบได้เลยค่ะ จำนวนแรกนะคะที่จะตั้งลบก็คือ เจ็ดร้อยเจ็ดสิบแปด ลบด้วยอะไรเอ่ย เจ็ดสิบสาม เยี่ยมมากค่ะ ขีดเส้นกั้นหนึ่งเส้นนะคะ เพื่อแสดงให้เห็นว่าในส่วนนี้เป็นส่วนที่เป็นตัวตั้งกับตัวลบนะคะ ต่อไป เราก็จะเริ่มทำการลบกันเลยค่ะ โดยการลบเราจะเริ่มลบกันที่หลักหน่วยนะคะ จำนวนแรกนะคะที่จะลบกันก็คือ แปดลบสาม เหลือ มีอยู่ แปด ลบออกไป สาม เหลือเท่าไหร่คะ เหลือ ห้า เก่งมากค่ะ ต่อไป มาดูกันที่หลักสิบค่ะ หลักสิบมีเลขเจ็ดลบเลขเจ็ดนะคะ เจ็ดลบเจ็ดเหลือ ศูนย์ เก่งมากค่ะเด็กๆ ต่อไปนะคะ ก็มาดูกันที่หลักร้อยค่ะ ตัวตั้งมีหลักร้อยเป็นเลขโดดก็คือเลขเจ็ด ในตัวลบมีหลักร้อยไหมเอ่ย ถูกต้องค่ะ ไม่มีนะคะ เพราะฉะนั้นในการที่เราจะลบกันนะคะ ในหลักร้อยเราก็สามารถ ดึงเจ็ดลงมาได้เลยนะคะ หลังจากนั้นก็ขีดเส้นใต้สองเส้นนะคะ คราวนี้เราได้จำนวนที่ต้องการแล้วนะคะ เราก็มาเขียนตอบ เวลาตอบนะคะครูอยากให้หนูตอบเป็นตัวเลขไทยนะคะ เนื่องจากว่าจะได้เป็นการฝึกเขียนไปในตัวนะ แล้วก็อย่าลืมขีดเส้นใต้คำว่าตอบ แล้วก็คำว่าวิธีทำเพื่อเน้นคำนะคะ คราวนี้หากหนูจะตรวจสอบว่าคำตอบของเราเนี่ยถูกต้องหรือเปล่านะ ให้หนูทำยังไง หนูก็ไปตั้งทดในกระดาษอื่นนะคะ ให้นำเจ็ดร้อยห้าบวกกับเจ็ดสิบสามดูค่ะ ว่าจะได้เจ็ดร้อยเจ็ดสิบแปดหรือเปล่า โอเคนะคะ ข้อต่อไปในข้อสอง สาม สี่ ห้า และหก ให้นักเรียนทำด้วยตัวเองนะคะ และเมื่อทำเสร็จอย่าลืมเขียนชื่อชั้นเลขที่ในส่วนนี้ก่อนส่งคุณครูนะคะ ระบายสีให้สวยงามนะคะ สู้ๆค่ะนักเรียน